สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะ คุณพบกับรายการมีอันเฟอร์ชั่นนุ่นนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา ฉลอง เรื่องอะไรนะคะ ไม่ใช่วันเกิด มีแอนเฟนะคะ ไม่ใช่วันเกิดเราด้วย ไม่ใช่วันเกิดใครเลย แต่ เราครบ100 sub แล้วเย้ ก็ขอโทษนะคะเมื่อกี้ปีนขึ้นนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ คือ นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ ฉลองนะคะ แล้วก็จะทำการแจกของนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่ติดตามเรามาจนถึงวันนี้ได้นะคะ ไม่คิดว่าเรามันจะมาถึงจุดนี้คือแบบ ตกใจที่มาถึง100 ซับ ตกใจมาก ตอนที่เปิดเข้าไปดูคลิปวิดีโอของตัวเองคือแบบตกใจเหมือนแบบน้ำตาคลอเบ้า ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะซึ้งหรือเปล่า หรือว่าจะอะไรก็ต้องขอบคุณน้องทีนะคะ ที่ติดตามนะคะ ขอบคุณน้องนิก น้องพิก แล้วก็พี่เอิร์ธแล้วก็น้องฟิลแล้วก็น้องซันแล้วก็น้องเนยนะคะ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ ซึ่งคนที่เราไม่ได้เอ่ยชื่อไปนะคะ แล้วก็ ลืมคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณน้องมะตูมด้วยแล้วกันนะคะ ก็คนที่เราไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะก็คือ ไม่รู้จักชื่อนะคะ ถ้าใครอยากถ้าเรารู้จักชื่อนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะคลิปนี้ได้ว่าคุณชื่ออะไรนะคะ ไอคลิปกับเอ้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ มันบ๊ายบายแล้วค่ะ นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ทำให้เรามาถึงวันนี้ได้นะคะ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ100 ซับเนี่ยเราจะแจกของด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้ของอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะคะ อย่า เก็บไว้เป็นความลับนะคะ ก็บอกได้นะคะ ซึ่ง อยากได้ของก็ว่ามาจัดไปนะคะสกุชชี่ก็ได้โอเคค่ะสกุชชี่ บอกมานะคะ อยากได้สกุชชี่ตัวไหนก็แจกไปนะคะ ดีใจมาก ไม่คิดว่ามันจะถึงวันนี้ได้นะคะ คืออันนี้คือคลิปสั้นๆที่จะมา บอกนะคะ ก็ถ้าใคร ไม่ดูคลิปนี้ก็ถือว่าพลาดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามเราในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บาย